สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER กับ Onmyoji The Card Game นะครับ และแน่นอนครับ อยู่ในหน้าจอแบบนี้ก็ต้องอยู่ในช่วงของ Deck Showcase นั่นเอง ห่างหายไปนานไม่รู้ว่ามีใครคิดถึงช่วงนี้บ้างหรือเปล่านะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่น deck นะครับที่เป็น deck รวมดาว <laughs> รวมดาวอีกแล้วนะฮะ รวมดาวของชิกิงามิแพ็คใหม่นะครับ นั่นก็คือ Fortune and Enmusubi นั่นเอง จะเป็นยังไงมาติดตามรับชมกันครับ
And her gold is not in her. She's a diamond, I'm the rough.
แต่ก่อนที่จะไปเล่นกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อนเลยว่า deck ที่ผมใช้ในครั้งนี้นะครับประกอบไปด้วยชิกิงามิตัวไหนบ้าง และมีการ์ดใบไหนที่ผมใส่เข้ามาใน deck นี้บ้างนะครับผม ซึ่งชิกิงามิ 4 ตัวที่ผมเลือกเนี่ยก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นชิกิงามิที่มีความสามารถในการ divination แล้วก็ต้องเป็นชิกิงามิที่สามารถเอา divination เนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดได้นะครับ ซึ่งนั่นก็คือ Dodomeki นะครับ Enmusubi แล้วก็จะมี คิโดนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย Hannya นั่นเองครับ ส่วนการ์ดที่เราจะต้องจั่วให้ได้ช่วงต้นเกมนะครับใบแรกก็คือ Blazing Pupil นะครับข้อดีของการ์ดใบนี้ก็คือเราสามารถที่จะโจมตีชิกิงามิศัตรูที่อยู่บน Standby Zone ได้ และที่สำคัญก็คือทุกครั้งที่เราใช้งานการ์ดใบนี้เนี่ยมันจะเพิ่ม damage ให้ครั้งละ 2 หน่วย 2 หน่วยเรื่อยๆนะครับดังนั้นเราไม่ต้องกลัวเลยครับว่า การ์ดใบนี้เนี่ยจะหมดมือหรือเปล่า เพราะว่าทุกครั้งที่เราใช้มันก็จะทำการสับการ์ดใบนี้เนี่ยกลับเข้าไปในสำรับให้อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นใช้งานได้เรื่อยๆครับส่วนการ์ดอีกหนึ่งใบนะครับที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือใบนี้เลยครับ มีลักษณะการใช้งานคล้ายๆใบเมื่อกี้เลย นั่นก็คือ Heart of Envy ของ Hannya นั่นเองนะครับ การ์ดใบนี้มีลักษณะการใช้งานเหมือนกันยังไง ก็คือทุกครั้งที่เราใช้งานการ์ดใบนี้โจมตีเนี่ยมันจะเพิ่ม damage ให้ครั้งละ2 damage ด้วยกัน และหลังจากที่เราใช้งานเสร็จ มันก็จะสับการ์ดใบนี้เข้าไปในสำรับ เพราะฉะนั้นใช้งานได้เรื่อยๆ และที่สำคัญก็คือทุกครั้งที่ใช้งาน damage เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ เป็นการ์ด2ใบช่วงต้นเกมที่ถ้าหากว่าจั่วได้เนี่ยสบายตั้งแต่ต้นเกมยัน late game กันเลยทีเดียวนะฮะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการ์ดใบต่อมากันบ้างนะครับ ก็คือEye of Insight นะครับข้อดีของการ์ดใบนี้ก็คือทุกครั้งนะฮะที่เรามีการ divination เนี่ยมันจะบวก damage เพิ่มอีกไปอีกหนึ่งนะฮะ เช่นถ้าเรานะครับมีการ divination 1 ใบนะครับจากฟอร์มใบนี้นะครับก็คือBlazing Encounter นะครับ อันนี้เนี่ยมันทำให้เรา divination ได้ 1 ใบ แต่ว่าถ้าเราใช้คู่กับการ์ดฟอร์มใบเมื่อกี้นี้ มันจะทำให้เรา divination ได้ 2 ใบ นั่นก็คือเราสามารถที่จะสับการ์ดได้ทุกครั้งที่เริ่ม turn turn ละ 2 ใบนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆนะ และนี่คือมันไป เขาเรียกว่าอะไรอะ มันไป combo กันกับ การ์ดใบนี้อีกด้วยนะครับ ก็คือการ evo ของ Dodomeki นะครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ย Dodomeki จะสร้างความเสียหาย1 damage ให้แก่ผู้เล่นหรือว่าชิกิงามิที่อยู่บน Combat Zone ถ้าเกิดว่ามีการ Divination นะครับ ซึ่งจะสร้างได้แค่1 damage เท่านั้น แต่เมื่อใดก็ตามครับที่เรา Evolve เนี่ย มันจะสร้างความเสียหายได้ตามจำนวนที่เรา Divination เลยนะครับ ซึ่ง combo กับ Hannya ก็ได้อีกนะครับ คือ Hannya เวลา โจมตี ผู้เล่นฝ่ายศัตรูเนี่ยมันจะ Divination 2 บวกกับการ์ดฟอร์มของ Dodomeki เป็น 3 เท่ากับว่าการโจมตีครั้งนั้นเราสามารถสร้างความเสียหายได้ถึง 6 damage กันเลยทีเดียวนะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร ทีนี้นะครับสำหรับคิโดเนี่ยการ์ดใบแรกนะครับ Bloodlust การ์ดใบนี้ข้อดีของมันก็คือทุกครั้งนะครับที่เราทำการจั่วการ์ดของคิโดมาได้มันก็จะกระโดดขึ้นไปโจมตีทันทีนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าศัตรูเนี่ยจะเอาชิกิงามิมายืนขวางบน Combat Zone ไว้ก็สามารถที่จะโจมตีได้โดยที่ไม่ถูกสวนกลับนะครับ ส่วนการ์ดอีกหนึ่งใบนะครับ การ์ดใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าเราสามารถที่จะ เอาไปปล่อยทิ้งได้โดยที่ไม่ต้องเสียดายอะไรนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่การ์ดใบนี้ถูกทำลาย damage มันจะเพิ่มขึ้นนะฮะ นี่เป็นหนึ่งในความสามารถที่แพ็คนี้เนี่ยมันมีนะฮะ นั่นก็คือการแบบ reuse ใช้งานการ์ดแล้วมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งฟอร์มนี้ก็มีความสามารถแบบนั้นเหมือนกันนะครับ ก็ทุกครั้งที่มันพังเนี่ยมันก็จะเพิ่ม damage อีก 2 แล้วก็เพิ่มพลังชีวิตอีก 1 นะครับ ดังนั้นการ์ดใบนี้เนี่ยก็เลยดีทั้งต้นเกม late game ก็ดีครับ ตัวจะใหญ่มากๆเลยอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการ์ดปิดเกมกันบ้างนะครับ การ์ดใบแรกคือ Cursed Eye ครับ การ์ดใบนี้อย่างที่หลายๆคนรู้สรรพคุณนะฮะ มันเป็นการ์ดที่อันตรายมากๆนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันก็มีโอกาสน้อยครับที่ศัตรูจะจั่วได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจำเป็นที่ต้องใส่มา 2 ใบนะฮะ จะได้ยัด Curse เข้าไป 8 ใบสำหรับใครที่อยากรู้รายละเอียดก็สามารถที่จะไปดูคลิปนะครับผมของ Dodomeki ได้นะฮะ ก็ทำเอาไว้ให้แล้ว ส่วนการ์ดอีกหนึ่งใบนะครับ การ์ดใบนี้เป็นการ์ดที่ป่วนศัตรูได้ดีเหมือนกัน แต่ว่าเหมาะแก่การเอาไว้ใช้ช่วงแบบท้ายๆเกม ช่วงที่เรามีการ์ดไม่เยอะมาก แล้วเราก็ต้องมั่นใจว่าเราจะต้องจั่วให้ได้การ์ดของคิโดนะฮะ ซึ่งทุกครั้งที่เราทำการจั่วได้การ์ดคิโดแล้ว ฟอร์มนี้ตายเนี่ย มันก็จะเกิดใหม่เสมอนะครับ ใช้งานคู่กับชูล่าล็อกได้นะฮะ ชูล่าล็อกก็มีลักษณะการใช้งานคล้ายๆกับฟอร์มเมื่อกี้ครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรากดใช้แล้วบังเอิญจั่วได้การ์ดของคิโดอีกเนี่ย มันจะทำการโจมตีซ้ำอีกทีหนึ่งนะฮะ ซึ่งก็ใช้ปิดเกมมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ใส่การ์ดใบนี้เข้ามาเลยนะฮะอ่ะ ก็การ์ดปิดเกมคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับอ๋อเดี๋ยวจริงๆยังมีการ์ด Hannya อยู่นะฮะนั่นก็คือ เป็น SSR ใบนี้นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยไม่ใส่ก็ได้นะแต่ใส่มาก็ได้แต่ใช้งานค่อนข้างที่จะยากนะครับแต่ถ้าใช้งานได้โอ้โหศัตรูเจ็บปวดมากๆนะครับหลังจากที่เราใช้งานการ์ดใบนี้ครับมันจะใส่การ์ด Plank เข้าไปให้เราจำนวน5ใบซึ่งถ้าเกิดว่ามันอยู่ top deck เนี่ย มันก็จะโจมตีเรื่อยๆเลยฮะทุกคนเรียกได้ว่าโจมตีรัวๆเป็นปืนกลใช้งานคู่กับใบนี้ครับการ์ดฟอร์มนะฮะคือการ์ดใบนี้เนี่ยมันทำให้ทุกการโจมตีของ Hannya เนี่ยติด cri นะฮะนั่นก็คือเป็น damage พื้นฐานคูณ2นะฮะดังนั้นการที่คูณ2แล้วได้โจมตีรัวๆด้วยโอ้โห ไม่ชนะให้มันรู้ไปนะฮะ อ่ะคร่าวๆนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับในส่วนของการ์ดปิดเกมแล้วก็การ์ดที่เราต้องจั่วให้ได้ช่วงต้นเกมถึงจะสบายนะฮะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเอาไปเล่นกันดูเลยดีกว่านะครับมาดูกันว่า Deck รวมดาวนะฮะ <laughs> ของแพ็คใหม่นะครับ Fortune and Enmusubi จะเป็นยังไงนะครับ เมื่อเอาไปลง rank ไปดูกันครับ แล้วช่วงนี้เนี่ยนะคือกด rank เนี่ยก็มักจะเจอแบบ พวกเดียวกันเยอะๆหน่อยนะฮะ <laughs> คนใช้แพ็ค Fortune and Enmusubi เยอะนะฮะ คือถ้าไม่ใช้แบบครบทีมเลย อุ๊ย search เร็วมากนะฮะ คือถ้าไม่ใช้แบบครบทีมเลยเนี่ย ก็จะมีแบบแปะๆมาบ้างนะฮะ โอ้แต่ที่เราเจอนี่คือไม่มีเลยนะฮะ แสดงว่ายังไม่ได้เปิด <laughs> หรืออาจจะเปิดแล้วแต่ว่าการ์ดที่อยากได้ยังไม่มาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อ่ะ การ์ด5ใบแรกค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะ ฮะ อาจจะต้องรีใบนี้ทิ้งนะครับ เพราะว่าการ์ดใบนี้เราต้องใช้ทันทีที่จั่วได้นะครับ ถึงจะมีประสิทธิภาพดีที่สุด แล้วก็การ์ดใบนี้ เรามีละ1ใบ เดี๋ยวเอาไว้ใช้แบบตอนที่ อ้าว แล้วอะไรคือการหมุนแล้วได้การ์ดใบเดิม
僕の顔、可愛いと思わない？
คือ Hannya เนี่ย ข้อดีของมันก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราใช้งานการ์ด
賑やかな場所は嫌い。
ในขณะที่มีการ์ดบางใบของ Hannya อยู่บน top deck เนี่ย มันจะแสดงผลเลยนะฮะ โดยอัตโนมัตินะ ไม่ใช้ดวงไฟอะไรอย่างเงี้ย มันจะดีมากนะฮะ เพราะฉะนั้นก็หมุนๆกลับเข้าไปก่อน เอ้า แล้วคือรีทิ้งแล้วกลับมานะฮะ
美
รักกันอะไรขนาดนั้นนะฮะ
しい瞳はある？
คือการ์ดใบนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับว่ามันจะมีประโยชน์ต่อเมื่อเราใช้เมื่อทำการจั่วได้เลยทันทีนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันยังใช้ไม่ได้ไง อยู่ในระดับ2 เอา Hannya ขึ้นไปตีก่อนนะฮะ
気はなかなか求めがたい。
อ่ะ อย่างน้อยเราเคลียร์ตัว heal นะฮะ ตอนนี้ยังไม่เป็นตัวรี cooldown นะ เป็นตัว heal อยู่นะฮะ โอเค แล้วก็ Divination ครับ ว้าว ดีนะ ดีนะ โอเคครับ การ์ดใบต่อไปเป็นการ์ดฟอร์มของคิโดแบบนี้สบายครับผม เพราะว่าการ์ดฟอร์มใบนั้นนี่เป็นการ์ดฟอร์มที่อย่างที่บอกไปครับว่าถ้าจั่วได้ช่วงต้นเกมเนี่ยดีมากเลยนะฮะ
自由に踊れるの
มันทำให้เรายืนบน
本当に嬉しい。
combat สบายขึ้น แต่จริงๆฝั่งนั้นแทบไม่มีตัวยืนบน combat เลยนะ ก็เดี๋ยวจะมีนี่แหละฮะอิจิโมกุเรน แต่การที่มันยังไม่เปิดอิจิโมกุเรนน่าจะเท่ากับว่าน่าจะยังไม่มีการ์ด
どれどれ、新しい絵にしはないかな。
<laughs> โอเคครับ
おお、
การ field ของเอ็นมู
世の中にこれほど似合いの二人がおるとは。
ทำให้ ต่อ turn เนี่ยเราสามารถที่จะ ยัด Enmusubi นะครับเข้าไปในสำรับได้มากยิ่งขึ้นนะครับ จากครั้งละใบก็เป็นครั้งละ2ใบนะครับ จริงๆใช้ไม่ได้ทั้งคู่แหละ และอีกอย่างหนึ่งคืออะไร ถึงแม้ว่าจะเอาการ์ดใบนี้ไว้อะ ถ้าไม่ใช่การ์ดของคิโดมันจะปัดลงท้าย deck อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เราปัดมันด้วยตัวเองเลยดีกว่า <laughs> ไม่ต้องให้คิโดปัดให้
我が力を貸してやろう。
ไม่ใช่อะไร บางทีอะ การ์ดใบที่3มันจะเป็นการ์ดคิโดก็ได้ ใครจะไปรู้นึกออกป่ะ
風の力、
นะฮะ
目覚め。
อ่ะ อิจิโมกุเรนขึ้น combat นะฮะ เดี๋ยวรอบนี้เราอาจจะ
さあ、
เดี๋ยวนะ
狩りの始まりだ。
แต่จริงๆก็อยากเปลี่ยนฟอร์มของเอ็นมุเหมือนกันนะ หรือรอบนี้เราจะไม่ได้ รอบนี้เราจะไม่ทำอะไรไม่ได้นะ เพราะว่าไม่งั้นฟิลแตกแน่นอนฮะ
縁を結ぶのは我が権能であり、
เอาไงดีอะ
趣味でもあるのじゃ。
<laughs> หรือจะปล่อยฟิลแตกอะ ถ้างั้นเรา
人々の瞳
ไปก่อนกันแล้วกันนะ เพราะว่าอะไร
いつも奇妙な物語を語っ
เราจะได้ divination ได้มากขึ้นนะฮะ อ่ะปล่อยให้ฟิลแตกไปครับ
縁と努力、
ไม่เป็นไร
この二つが合わされば奇跡も起こせる。
ผมว่ามันอาจจะทำให้ฟิลเราแตกไม่ได้มั้ง
おとなしくそう。
พลังโจมตีมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นปะ มันจะมีพลังโจมตี 5 หน่วยมาจากไหน เอางี้ก่อน <laughs> นี่คือประมาทศัตรูมากเลยนะ ถ้าอยู่ๆมันทำได้ขึ้นมา นี่ก็คือแบบ ร้องไห้นะฮะ
人間の強欲さは
ฟิลแตก ไม่การที่เราไม่เอา
永遠に変わりません。もう
ชิกิงามิขึ้นไปวางบน
隠れて生活するのはやめた。
combat เนี่ย มันมีความเสี่ยงสูงอยู่แล้วแหละว่าฟิลจะแตกนะครับ
これでいい。
อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยวนะ
裏切られるのは
มันเลือกที่จะใช้ขนนกฆ่า
もううんざり。
Hannya ว่ะ แต่มันเลือกที่จะไม่พังฟิลเราว่ะ <laughs> เอาไงดี คือถ้าเราต้องการฮิวอ่ะ เราต้องเอาไว้ใบที่2นะ เพราะถ้าเราเอาไว้ใบแรกอ่ะ มันอาจจะโดนปัดทิ้งไง อ๋อ ไม่สิ เมื่อกี้คือจั่วแล้วนี่ <laughs> นี่ไง
僕は無能な獲物じゃない。
ความสับสนจากการที่
狩人だ。
ยังไม่คล่องการใช้ divination แล้วเจือกเอามาเล่นนะฮะ <laughs> เอาไม่เป็นไร ไม่เป็นไร รอบนี้นะครับ เราจะ มันก็ยังฆ่าไม่ได้ปะวะ
君たちは
ได้4 damage นะครับใจจริง
魂になっても永遠に殺し合いを続けるんだ。
อยากฆ่าอิซึมาเดะ อิซึมาเดะ คือตอนนี้อิซึมาเดะจะเป็นตัวที่อาจจะพัง field เราได้ ซึ่ง turn หน้ามีโอกาสสูงที่มันจะพัง field เรา
殺意を隠して人間の仲間になる。
แน่ๆเพราะว่าเนี่ย cooldown มันพร้อมกัน
くだらない。
กับจินเลยนะครับ โอ้ย พายุเข้า <laughs> ฝั่งนั้นน่าจะทำอะไรได้ตอนนี้
私に近づくと危険なの、わかる。
อย่าบอกนะว่า
毒は賜物であり、呪いでもある。
Evo <laughs> เอาแล้ว
血を浴びて生まれた毒の花、
ไม่ใช่แค่ฟิลพังเลยฮะตอนนี้
ますます鮮やかになる。
ตัวจะพังด้วยนะครับ <laughs> -9 ไปแล้วอะ 11 หน่วยครับ โอ้โห เจ็บอะ แล้วจะเจ็บขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ ทำไมผมจั่วไม่ได้ blessing พิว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 เลย จะปิ้วๆอะไรขนาดนั้นนะฮะกระโดดใส่ตีฮะ โอเค ทีนี้สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้ก็คือ
宝石のように美
ทำอะไรไม่ได้เลย
しく輝いているものが大好きなの。
<laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยวเรา อีโวก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าถ้าเราบังเอิญจั่วได้อีกเนี่ย มันจะได้เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็พลังชีวิต
血と鋼で混沌の楽園を
ให้กับคิโดนะครับ
作り
お主らは
จั่วการ์ดไป
上げよう。
とうに運命で結ばれておる。
1 ใบ เฮ้ย ดวงมาว่ะโอเคครับ ฮิวให้ จริงๆมันน่า ไอฟอร์มเนี้ยเนาะ มันน่าจะกระโดดทุกครั้งที่จั่วได้ แต่ว่ามันก็คงจะโกงไปอะเนาะ มันกระโดดได้แค่แบบ ครั้งละ turn เองอะ ก็เลยรู้สึกเสียดายนิดนึงนะฮะ มันเป็นการ์ดระดับ 1เอาอะไรมากทุกคน
静かに金を聞くのは礼儀の基本だぞ。
<laughs> ถ้าแบบว่ากระโดดทุกครั้งที่จั่วได้อะไรเงี้ย มันก็คงจะแบบต้องเป็นการ์ดระดับ2ระดับ3ไปแล้ว
全身全霊で奏でないと芸術。
โอ้ มี ฮึงมีฮิวอะไรอีกนะฮะ โอ้โห แต่ว่าทุกคนดูดิ turn ถัดไปอ่ะ
また遊びに来たよ。
<laughs>
付き合ってくれるよね。
มัน เขาดาวกันตั้งกี่ตัวนั่นน่ะ Cursed Eye มาครับ เดี๋ยวนะ อย่างที่บอกครับ ถ้าจะใช้ Cursed Eye ต้องเอาไว้ใบที่2นะ แต่ว่า อ๋อ อันนี้จั่ว นี่จั่วถูกแล้ว ถ้าจั่ว Cursed Eye ต้องขึ้น อ้าว อะไรวะ
僕のことを知りたいって？
<laughs> เดี๋ยวนะ
じゃあ、僕と友達になってよ。
ถ้าอ๋อถูกแล้ว ก็มันไม่ใช่การ์ดของคิโดไง อ้าว ชิบหาย แล้วตอนนี้ก็คือ Cursed Eye ก็คือโดนตบไปอยู่ท้าย deck แล้วนะครับ ไม่เป็นไร เรายังมีอีกใบหนึ่ง ผมว่าใบหนึ่งก็อาจจะจั่วได้เร็วๆนี้ <laughs> ปลอบใจตัวเองนะฮะ ปลอบใจตัวเอง อ่ะ พี่โบกี้ก็มา ก่อนที่จะไปขำขันนะฮะ มาเครียดกันก่อนว่าตานี้ทำอะไรได้บ้างนะฮะ <laughs> ถ้าเอาคิโดขึ้นตีก็ตายอยู่ดี แต่ถ้า เอาฟอร์มนี้ก็ตายอยู่ดีป่ะ เพราะว่ามันสร้างความเสียหาย3 damage ถูกไหม แล้วก็พายุอีก3 damage ยังไงก็ตาย
忘れられることは寂しい。
เอาแบบนี้แล้วกัน แล้วก็นี่ครับ
とても幸せだって。
เอา Hannya ขึ้นตีเราจะได้ดีโว
うん、
<laughs> การปล่อยคิโดตายมีข้อดีอย่างหนึ่งนะฮะ
そう。
คือเราจะดีโวได้ง่ายขึ้นนะฮะ
気持ち悪いね。
โอเค ครั้งต่อไปเราจะสามารถสับการ์ดกลับเข้าสำรับได้ ลืมไปว่า มันจะยัด combat ใบที่เราใช้เมื่อกี้นี้กลับเข้าไป แล้วมันก็จะสับสำรับนะฮะ การ์ดมั่วไปหมดแล้วฮะ ตอนนี้ไม่รู้แล้วว่าอะไรอยู่บนอะไรอยู่ล่างนะฮะ <laughs> เฮ้ย จริงๆมันมี trick นะว่าเราจะดูว่า
安全に飛べる空が欲しいだけなのに、一体
การ์ดใบไหนอยู่บนอยู่ล่าง เราสามารถกดดูที่สำรับได้นะฮะถ้าเรามีการ divination อยู่ตลอดนะ
私の居場所はどこ？
เราจะดูได้นะครับว่าตอนนี้การ์ดใบไหนที่เราจัดไว้บนสุด การ์ดใบไหนที่เราจัดไว้ด้านล่างสุดอะไรเงี้ย แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่แบบเรามีการ จั่วการ์ดโดยที่ไม่มีการ divination เลยอ่ะ
静かに。
เราจะไม่สามารถดูได้ครับ แล้วตอนนี้ผมอาจจะแพ้แล้วนะเนี่ย <laughs> เลือดเหลือ5หน่วย ไอชิบหาย เดี๋ยวนะ ไม่ มา ทีนี้วัดดวงครับ ผมต้อง <laughs> ถ้าผมจะใช้ Dodomeki ใบเนี้ย ผมต้อง เราต้องวัดดวงให้
私の瞳は
จั่วให้ได้การ์ดของ
幸せな物語を語れるのかしら。瞳の考え、
อิซึมาเดะเพื่อให้อิซึมาเดะตาย เฮ้ยเฮ้ย ทำเป็นเล่นไปมีนานะฮะ
心の秘密、すべてお見通しよ。
ปัด trigger โอเค กับ อีโวนี้ลง แล้วก็เหลือการ์ดของอิซึมาเดะไว้บนสุด เพื่อที่อิซึมาเดะจะได้ตายนะฮะ แต่ถ้ามันเกิดเมื่อไหร่เจ็บเลยนะ เพราะว่าการ์ดใบเนี้ย เจ็บเหมือนกันนะ
結局見つかってしまった。
<laughs> ปล่อยมันตายไปก่อนครับ มันมีขนนกทุก turn แบบนี้ปล่อยมันไว้ได้ไงฮะ อ่ะ ส่วนเราก็ Divination ต่อครับ โอเค ก็จะมีของ Hannya ถ้าเกิดว่าเอา Hannya ไว้บนสุดแบบนี้ ก็จะได้ฮิวด้วย เดี๋ยวนะ หรือจะใช้ใบนั้น แต่ใบนั้นตีแรงไง Heart of Envy ตีแรงนะฮะ เดี๋ยวนะ มันมีฮิวอ่ะ อยากได้ฮิวด้วย แต่จริงๆเผื่อไว้ก็ดีนะ ที่เอาไว้ใบที่3เนี่ย เพราะว่าเผื่อ Hannya ตายไง Hannya ตายปุ๊บ แล้ว
皆の信頼を裏切ってみせる。
turn ที่เราจะจั่วการ์ดใบที่3 เราจั่วการ์ด Hannya ได้อะ เราจะชุบ Hannya ได้โดยอัตโนมัติเลย อ่ะ ทีนี้ก็มาลุ้นกัน ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้า Hannya ตายตอนนี้คือต้องรอไปสักพักหนึ่งเลยนะ <laughs> เชดฝั่งนั้น
風は恐怖を与えることもある。誰にも理解されずとも構わぬ。
โอ้โห มังกรอย่ามานะ ถ้ามังกรมานี่ผมร้องไห้เลยนะ <laughs> ตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะฮะ อ่ะ มาสู่ turn ของเราครับ เนี่ยคิดผิดนิดนึงนะฮะ อ่ะ เปลี่ยนเป็นเอ็นมุแทนก่อนแล้วกันครับ
酸いも甘いも
จริงๆเราน่าจะเอา Hannya ไว้ใบที่2 เมื่อกี้ไม่น่าเอาไว้ใบที่3อ่ะอีโวไปก่อน
唯一無二の大切な縁なのじゃ。他の神ほどの力はないが、
อีโวเอ็นมุแล้วก็ สับการ์ดไหม
必ず皆を幸せにしてみせる。この世を甘い縁の糸で
สับการ์ดเลยเพราะว่าถ้าดวงดีแล้วเราจั่วได้
埋め尽くしてみせる。
Hannya หรือว่าคิโดอย่างเงี้ย มันฟื้นคืนชีพหมดเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
今回は僕が鬼だよね。
ความดวงว่ะความดวงอ่ะ
そうでしょ。
<laughs> โอ้โห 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 ตัวใหญ่เลย อ่ะ เดี๋ยวเราเอา Hannya ไปตีก่อน เพราะว่านี่มันไอ้นี่ได้นะฮะ มันไม่ได้รับความเสียหายจากการถูกสวนกลับไง ส่วน turn หน้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Divination จะดีแค่ไหนนะครับ ถ้าเราสามารถ Divination แล้วทำให้คิโดเนี่ยอยู่บนสุดได้นะครับ เดี๋ยวเราใช้ชูล่าล็อกแล้วจบเกมได้เลย
次の家はどこ？
โอ้ยฝั่งนั้นเขาก็ใช้ย่อยเหมือนกันนะโอ้ย-8ชิบหาย เฮ้ยแต่ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย เราก็ฮิวกลับมาได้เยอะนะ เนี่ยเอ็นมูมันฮิวดีนะ เมื่อกี้เรามีเลือดอยู่แค่แบบแค่ 7หน่วย8 หน่วยใช่ไหม
これは一族の怒りよ。
เอ้า เดี๋ยว
裏切られるのもううんざり。
ทำไมถึงกล้าเอา อิซึมาเดะขึ้นมาไว้ข้างบน ว้าว <laughs> แต่ว่ามาช้าไปนะ <laughs> Blessing Pupil มันควรจะมาตั้งแต่ต้นเกมอะเราจะได้สะสม damage ไปได้เรื่อยๆนะ อ่ะ
残虐な殺戮
เดี๋ยวนะ
こそ僕にふさわしい道。
ทีนี้ top deck เราอะ เราไม่รู้ว่า top deck ของเราเป็นอะไรอะ เราเสี่ยงเราวัดดวงกันเลยไหม เนี่ยคือผมมีความรู้สึก
君の命、
ว่า
僕
さすらいの成
รอบนี้เราดวงดีอะถ้า
この鎖、
สมมติว่าเราจั่วได้การ์ดของคิ
今君の血を求め。
โน เป็นไงเราตีอีกทีนึงจบเกมครับ <laughs> ผมบอกแล้วว่ารอบนี้เหมือนเราดวงดีอะคือ มันหลายครั้งแล้วที่เราแบบอยู่ๆเราก็แบบจั่วได้คิโดอยู่ๆก็จั่วได้แบบ Hannya อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอ้ <laughs> ความดวงนี้คืออะไรกันนะฮะแต่จริงๆ คืออย่างที่บอกอะครับ หลายๆคนอาจจะงงๆว่า เอ๊ะ ทำไมคิโดจะต้องมีความสามารถในการที่จะปัดการ์ดของคนอื่นลงไปด้านล่าง deck อย่างเงี้ย เพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีโอกาสในการสุ่มให้ได้การ์ดของคิโดเนี่ยมากยิ่งขึ้นนั่นเองอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่แม่นเรื่องการ divination หรือการสับการ์ดเหมือนอย่างผมเป็นต้นเนี่ย เอาตัวเองเป็นตัวอย่างเลย ก็คือเหมือนเรายังไม่แม่นพอ หรือว่าเรายังวางแผนการสับการ์ดไม่ดีพอเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่วุ่นวายมากเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นใครที่อาจจะยังไม่เก่งมากเนี่ยพยายามเลี่ยงๆการใช้งานคิโดไปก่อน แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบการเรียนรู้เอาคิโดมาใช้เลยก็ได้ แล้วก็แบบ ความสับสนความมึนงงเนี่ย พอเราเจอมันบ่อยๆครับเราจะค่อยๆเรียนรู้ แล้วสุดท้ายเราจะชำนาญกับมันเอง แล้วถ้าเราไม่ใช้มันเราก็แบบไม่ได้เรียนรู้กับมันสักทีอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ลองดูกันแล้วกันนะฮะ จริงๆ deck นี้ดีมากเลยนะ late game เก่งมาก แต่ต้นเกมถ้าจั่วได้การ์ดไม่ดีจริงจะเหนื่อยหน่อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวรอบหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอา โออิซึกิมาใช้กันดูบ้างนะครับ ก็ติดตามรับชมกันกันแล้วกันนะครับ แล้วสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ